เฮ้ยแบบนึงเมื่อกี้อะไรขึ้นมาเด้งดึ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 ง
นี่ทุกคนอยากรู้ว่ายูสุเป็นลูกรักผมไหมดูนี่
เมื่อกี้อะไรเด้งอ่ะผมดูไม่ทัน เฮ้ยฆาตกรไม่ชื่อว่า
กูเอง โอนี้
โอ้โห ไอเบนแจกเลือดแล้วครับน้องๆ โอ้โห กูได้ยินเสียงดังถึงกลางแมป <laughs> จากบ้านใหญ่กูได้ยินดังถึงนี่เลย
ไล่กู มึงทำอะไรอ่ะจิว เขาเห็นนะดิไอ้เชี่ยทำไมเจอเพื่อนเล่นแบบนี้วะ โดนเล่าหนึ่งที
ทำไมอ่ะเนียนเหรอ
คือกูจูอยู่มันนั่งเปิดกล่อง
พี่เบนบ้ากามจัด
มึงเหลือจะเชื่อไหม
เอา มันไม่ได้เอา item มามันก็ไปหาในเกม ผมดูจานทุกวันผมยังไม่รู้เลยรอยเท้าเป็นยังไงเนี่ยดูนะเนี่ยเห็นปะ
คือเครื่องมีระเบิดประตูนะอยู่กับกูเจ
เวลาที่ killer เดินตามมันก็จะเดินตามไอ้รอยสีแดงๆนี่แหละ อันนี้คือรอยเท้าครับผม ที่เราจะเห็นเป็นรอยเดียวกับที่ killer เห็นเลยนะ perk เนี่ย ทำไมเพื่อนปั่นไฟไวจังวะ เชี่ยอ๋อเชี่ยใช้กล่องเครื่องมือตึงๆ
ไม่ไล่กูอ่ะ
ผมดูจานทุกวันผมยังไม่รู้เลยรอยเท้าเป็นยังไงเนี่ยดูนะเนี่ยเห็นปะ
คือเครื่องมีระเบิดประตูนะอยู่กับกูเจ
เวลาที่ killer เดินตามมันก็จะเดินตามไอ้รอยสีแดงๆนี่แหละ อันนี้คือรอยเท้าครับผม คือเราจะเห็นเป็นรอยเดียวกับที่ killer เห็นเลยนะ perk เนี่ย ทำไมเพื่อนปั่นไฟไวจังวะ เชี่ยอ๋อเชี่ยใช้กล่องเครื่องมือตึงๆ
ไม่ไล่กูอ่ะ
เชี่ยไล่เก็บเลือดเต็มแล้วมั้งตอนเนี้ย โอ้โห
ไม่ปั่นดีกว่าครับเครื่องนี้
น้องๆดูหลอดซ่อมแซมแม่งเด้งดิที่มันกด skill มันเอา skill check ของรีเบคก้ามาเนี่ย ที่มันปั่นไว้จัดคนเนี่ย ไอเบนเครื่องปั่นไฟกูไหลตืดๆไหลตืดๆ
อ้าว แต่อันนี้ล้มไปแล้วดิ
เพื่อนแม่งปั่นไฟไวจัด น้องๆดูหลอดซ่อมแซมแม่งเด้งดิที่มันกด
ไม่ปั่นดีกว่าครับเครื่องนี้
skill มันเอา skill check ของรีเบคก้ามาเนี่ย ที่มันปั่นไวจัดคนเนี่ย ไอเบนเครื่องปั่นไฟกูไหลตืดๆไหลตืดๆ
อ้าว แต่อันนี้ล้มไปแล้วดิ
เพื่อนแม่งปั่นไฟไวจัด โอ้โหดูดิน้องๆ โอ้ my god ต้องเอาเครื่องฝั่งนั้นออกให้ได้เครื่องหนึ่งอะ เสร็จทันไหมเนี่ยเพื่อน
กูปั่นฝั่งบ้านใหญ่อยู่อะ
เชี่ยเครื่องนี้ระเบิดแม่งเอ้ย ระเบิดคามือเพื่อนด้วย เอาแล้วไอ้เบนซ์
อะไร
กูบอก
เอาแล้วไอ้เบนนี่คืออะไร
เอาแล้ว มหาศึกคำราม ยักษาคำราม ไอ้เบนซ์น่าจะไปหามึงนะ
ใช่เหรอ
กูช่วยเพื่อน กูดึงจังหวะหมอลำ
มันกลับไปปะน่ะ
ไม่เพื่อนอย่าอยู่ตรงนี้อย่าหิวอย่าหยุดหิวอยู่กับที่ดิเฮียตัวนี้มันเดินทางมาแป๊บเดียวเด้อ
อยู่กับกูเจ
เดี๋ยวกูไปซ้ำเครื่องของกูให้จะเสร็จแล้ว กูไม่ซ้ำเครื่องของมึงหรอก
กูไม่เจอหากูไม่เจอกูแอบ อุ้ย
อ้าวทำไมมันเจออ่ะเบน
เอ้า อะไรอ่ะ
มันกระทืบเครื่องเห็นออร่าเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> มันเดินไปขอบแบบแล้วอยู่ดีพุ่งมาตีกูเลย
อ้าวไอ้เหี้ยมันอาจจะแบบหันไปดูจอมึงพอดีไง ถ้ามันเป็น VQ มันเห็นผมนะเนี่ยระยะน่ะ ไอ้เบนมึงปั่นเครื่องไหนกันวะ
ขอบคุณซับตัวนี้ 33ครับน้องโอปอขอบคุณครับ
เชี่ยเจอกู
เคยโดนน้องง่ำไหมไม่เคยครับ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ไม่มีแมวตัวไหนน่ารักกว่านี้อีกแล้ว
อ้าวไม่ไล่
น่ารักที่สุดเลยยูสุ
มีคนอยู่ฝั่งนั้นป่ะเบน อ้าวเชียร์แล้ว
ไม่มี
เชียร์แล้ว
อยู่ฝั่งนู้นหมดเลย3คนมีคนอยู่กลางแบบคนหนึ่ง
ไอ้กิวทำอะไรอยู่น่ะ น่าจะเฟิงหมิ่นนะ เอ็นกูน่าจะไปช่วยมึงได้
เฝ้ากลับมาเฝ้ากูกลับมาเฝ้ากู
เดี๋ยวกูหาจังหวะดีๆสปินเข้าไปช่วยไอ้เชี่ย
มีคนมาช่วยกูแล้วเจมปั่นเลย
กูต้องไปปั่นฝั่งนั้นดิฝั่งนี้มันเสร็จไป2เครื่องแล้วเบน กูต้องข้ามไปฝั่งไปปั่นฝั่งมึงอะไอ้เครื่องไหนที่มึงปั่นไว้
เนี่ยเครื่องตรงที่กูโดนแขวนอ่ะ มันกลับมาปะ
ไม่กลับน่าจะเจอเจจิวเจจิว
เนี่ยปั่นในเครื่องเนี้ยแต่ว่าไม่เหลือแล้วมั้งมันมีระเบิดปะทุอะ
ตัวแจก เจจิวตัวแจก <laughs> ที่ถึงเกมไฟเดย์ไนท์13พี่จิงโจ้เราร่วมมือกันแบนรีเบคก้าถาวรโอ้โห รีเบคก้าผมเอาให้จุติ100ก่อนไหมไอ้เบน
ไม่โดน
เชี่ยแล้วกูไปแล้ว
เจอมึงเหรอ
มันดิฟมาหากู เชี่ยไม่มีที่ไป
อุ้ยมาตีมโดนมึงได้ไงอ่ะเหี้ยกลางอากาศเลย
เชี่ย โอ้โหอันตีหมดพอดีจ้า กูเห็นแล้วเพื่อนเฟิงหมินแต่กูคานไปไม่ทัน เชี่ยมันตีผมกลางอากาศตึงๆ ไอเบนไปเครื่องมึง
มีแขวนระเบิด ปั่นไม่เสร็จแล้วฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้แม่งเอาเครื่องออกยากแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนแม่งทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อะไร
เพื่อนโดนจกหลังไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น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 โอเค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  เพื่อนโดนจกหลังตึงๆยังไงล่ะเบล กูฉีกเข้ากลางแมปนะ
ยูสุน่ารักมากเลยอ่ะ แมวอะไรมันจะน่ารักได้ขนาดนี้
กูคิดว่ากูดึงเพื่อนได้นะ
ดึงเพื่อนได้แล้วจะปั่นฝั่งโน้นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นภาพเลยวะ
เฮียกูไม่รู้เหมือนกันวะ สถานการณ์ตอนนี้มันกลืนไม่เข้าคลายไม่ออก ขอไปฮิวก่อนแล้วกัน
อย่าจับยูซุ
ขอไปตั้งหลักก่อนขอไปตั้งสติก่อน
กูบูนให้แล้วฝั่งเนี้ย
ไอ้เบนฮิวกูดิ จริงไหมครับที่เขาบอกว่าจานเจเล่นบาสตึงที่สุดในประเทศไทยโอ้โหก็พูดแหละก็พูดกันเวอร์ไป ถ้าเกิดตึงที่สุดในบางกรวยก็ไม่แน่นะครับผม
มึงบอกตึงที่สุดในบางที
ตึงที่สุดในบางทีเหรอ ขนาดมาเดนเน็ตยังบอกว่าผมแบบตึงที่สุดใน
<laughs>
YouTube ประเทศไทยผมแบบ ผมมันจะพูดยังไงเลยวะ
โอ้โหเครื่องมันอยู่ฝั่งนี้4เครื่องเลยปะเนี่ย
แต่ขนาดวิสเตอร์บีดเมืองไทยเขายังบอกว่าผมตึงที่สุดในประเทศไทยผมก็คงต้อง รับความจริงข้อนั้นให้ได้อะ ไอ้เบนซ์กูรอช่วยนะ
มาปะ มันมาไหม
เดี๋ยวกูดูให้ ยัง ไม่มา
ตรงนั้นไม่มีไม้เดี๋ยวมันจะแตกก่อนอะ
มันอ้อม มันอ้อมไปไอ้เบนซ์มันอ้อมแทงไปแล้วเบนซ์
กูอยู่หนูไกลแล้วอยู่บ้านฟ้าแล้ว
กูมาช่วยเพื่อนได้อะแต่กูไม่รู้กูจะไปยังไงต่อแค่นั้นแหละ
กลับไปแล้วมั้ง
ไอ้เชี่ยเห็นกูปะเนี่ย
เฮ้ยไล่เฟิงหมิน ไล่เฟิงหมินปะไล่เฟิงหมิน
โอเค
เกือบโดน
รีเบคก้ามีตัวทองไหม คืออะไรครับรีเบคก้ามีตัวทองไหม กูปั่นอยู่บ้านใหญ่เลยนะไอ้เบนซ์
ปัดเลย
ไม่รู้ว่าจะเสร็จไม่น่าเสร็จหรอกมั้งไอ้เหี้ย แถวนี้แม่งไม่มีไม้เลยว่ะ
อันติมันอยู่นานยังไงเฮีย
นี่กูซวยละ ถ้ามันมาหา
อยู่กับกู
ไม่มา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  เบนซ์ถ่วงเวลาไว้หน่อย
เฮ้ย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  หมดอยู่กับกู ไม่รู้ไล่วะนะ
กำลังปั่นอยู่กับเฟิงหมินสองคน
กลับไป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 
Come on man
ทืบเครื่องตรงกลางแบบ
ไอ้เฟิงหมินมันแบบพอพูดว่ากลับไปปุ๊บแม่งลุกขึ้นพร้อมกูเลยว่ะไอ้นี่แม่งอยู่ใน Discord เดียวกันกับกูปะเนี่ย
กลับไปแล้วกลับไปแล้วของจริงกลับไปแล้วของเอ้ยไล่กู
ไอ้เชี่ยนี่อยู่ใน Discord เดียวกันกับกูปะเนี่ย <laughs> ไอ้เบนซ์พูดปุ๊บแม่งลุกขึ้นปั๊บเลยว่ะ พอไอ้เบนซ์บอกว่าอยู่กับกูปุ๊บกลับมาปั่นต่อ ไอ้นี่ฟัง stream อยู่ปะเนี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เบนซ์เครื่องที่จะเสร็จแล้ว
กลับไป
อ๋อมันไปเติม
ไม่ไล่กู
กล่อง เสร็จเบนซ์เสร็
กูยื้อไว้ให้กูยื้อให้ยื้อให้ฝั่งนี้เลยยื้อให้ฝั่งนี้เลย
จมันไปเติมกล่องมา สวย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 
ไม่ไล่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 กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กูเห็นแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณคิวตี้ครับ ขอบคุณคิวตี้นะครับสำหรับ member นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนที่โวยวายที่สุดในประเทศไทยไล่เฟิงหมิน
เครื่องโซนข้างล่างไม่เหลือเลยใช่ไหมมันมีเครื่องกลางแบบเครื่องนึงนะ
กูกำลังปั่นตรงกลางแบบอะ นี่เฟิงหมินโดนตัวปั่น
ฝั่งนี้คือไม่เหลือเครื่องเลยใช่ปะเลย
น่าจะ กูปั่นไปสองไอ้เชี่ย มันไหลต่อ ไม่มา แต่กูปั่นไปสองเครื่องอะปั่นกับเฟิงหมินอะ
แสดงว่าเครื่องอยู่ฝั่งนี้5เครื่องเลย
ไอ้เหี้ยเยอะไป
ใช่ปะ เอ้าก็เนี่ยตรงนี้เครื่องหนึ่งแล้วก็ข้างบนอีก4เครื่อง
ไอ้เหี้ย ขอบคุณคุณโอเวลาอะไรอะ โอเวลาเช้า ขอบคุณมากนะครับสำหรับ100 บาทจานอย่าเพิ่งคามุยเดี๋ยวแม่ผมเพิ่งมาโอ้โห
โอเวลากลางวันได้ไหม
โอเวลากลางวันก็ได้โอเค ไอเบนซ์มาเครื่องเรา
อีกคนน่ะ เครื่องมันไม่เหลือแล้วดิฝั่งเนี้ยไอเจประเด็นอะ
คอมแมปก็ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอ้ตรงบูนมึงก็ไม่มีเหรอวะ
ไม่มี
อยู่กูบ้านฟ้า
ไม่ได้หรอกใช่ปะ
ไม่ไล่ไม่ไล่กลับ ไปแล้ว กลับไปกลางแมป
อืม
เออไหวเหี้ยเครื่องอยู่ฝั่งนั้น5 เครื่องเหรอวะ ไอ้เหี้ยบ้าบอ แมปสุ่มมาอย่างแย่เลยวะ killer นั่งยิ้มละ
ไล่เฟิงหมิน
จาน The Forest วันพรุ่งนี้ครับ The Forest เชี่ยแล้วเจอกูอีกเปิด ulti ปุ๊บมองหน้ากูปั๊บเลยกูแย่แล้ว
ไล่ปะ
ไปกลับไปแล้ว
อยู่กับกู เต็มหัวไปก่อนน้อง
หัวยู่เลย
อยู่กับกู
ไอ้เหี้ยมันหันกลับมาว่ะกูยังไม่กล้าเปิดตัวว่ะ
กลับ
กลับไป ไอ้จิวลุกละ
จิวกับไอ้เฟิงหมินน่าจะมาด้วยกันป่ะ
น่าจะ
ระวังทีเดียวนะเจ ระเบิดปะทุมีใช่ปะ
โอเคมึงปั่นต่อเลย ไอ้เหี้ยมันตายแล้วเดี๋ยวนั่นน่ะ
มึงไปซ้ำเครื่องมันดิมึงไปรอซ้ำเครื่องมัน
ได้
เนียนไว้ เดี๋ยวมันน่าจะมาเครื่องนี้แหละ
กำลังค่อยๆเนียนเดิน
น่าจะระเบิดเครื่องนู้น
มันไปไหนแล้ววะน้องๆโอเค
ทืบเครื่องกลางแมป เดี๋ยวกูบอกให้
โอ้โหเหี้ยเครื่องแม่งอยู่ตรงหลังเนินอะหลังเนินบ้านใหญ่เลยอะ
ไม่ไล่นะ ไม่ไล่เจ
กูปั่นเครื่องหลังเนินกูปั่นเครื่องหลังเนิน
อยู่กลางแมปกำลังไปบน
โอเคมาหากูสินะ
ไปแล้วมั้งไปแล้ว
กูเนียนนะกูเนียนนะ
เออเนียนเลย
กูเนียนเดินเลย
กลับมากลางแมป ไอ้เหี้ยเฟิงบิดปั่นระเบิดอีกโอ้โห
โอเค เฟิงเหม็นใจเย็นเฟิงเหม็น
ทืบเครื่องกลาง map ทืบเครื่องกลาง map
โอเค กูปั่นเครื่องตรงเนิน
ไม่ได้ อยู่กลาง map อยู่ปั่นได้
โอเคโอเคปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
อยู่ล่างแล้วมาพังบูนมั้ง
เครื่องกู
ปั่นได้ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
30 30กุญแจผมใช้เปิดลงหลุมได้ครับ40ละ40ละ
อยู่กลางกำลังเดินไปกลาง map
โอเค
เดินไปกลาง map อยู่กลาง map กำลังไปบนนะ
โอเค กูวิ่งเหยาะๆเก็บรอยเท้า
ไม่เหลืออะไรเลยเฮ้ยมีซาดาโกะไอ้ที่นี่ก็เสือกปั่นระเบิดอีก มึงห้ามให้มันเจอมึงอะ
ไม่ให้มันเจอกูเนียนกิฟ
ใช่ อุ้ย
มันมากระทืบเครื่องมากระทืบเครื่อง
อันนี้ ทำไมฟูหมินปั่นไวจังอะเฮ้ย
มันมีกล่องกูบอกแล้ว มันมีกล่องมันเหมือนมีเติมของไงเบนซ์
เฮ้ย ไอ้เจ๊เคียโป
มันมี perk เติม
วะเนี่ย
โอ้เหรอวะ
ไอ้เจ๊มึงดูดิเฮียอะไรเนี่ยทำไมมันเด้งขนาดนั้นน่ะ
มันมีของมันไปเติมกล่องมา
ไม่ใช่เจ
ไอ้เบนซ์ไปแล้วเบนซ์ไปแล้ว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 
มึงดูดิไอ้มึงเจไอ้เจ๊เคียโปไอ้ตัด
ไม่หรือว่าโปรวะน้องๆกูไม่รู้อ่ะ
ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยทำไมมันเด้งขนาดนั้นน่ะ
ไอ้เฮียเบนซ์อันติมา
ไอ้เจมึงแอบไว้ไม่รู้มึงแอบไว้ก่อนมึงแอบก่อนแอบก่อน เครื่องมันเหลือแค่ฝั่งนู้นน่ะเครื่องมันเหลือแค่ฝั่งนู้นไอ้เหี้ยเจ๊ที่โป๊ปะเนี่ยไอ้สัส
เครื่องของกู 40% ไม่ใช่มันโปรจริงๆมันอันนี้เสร็จไปนานแล้ว
ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มันเด้งเหมือนเฟืองแดงรัวๆเลยนะเว้ย มึงเก็ตปะ
เออฮะ กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องตรงเนินกู
โอ้โหไอ้เหี้ยมันมีอันตีอะดิไอเจมันมีอันตีอะไม่ได้วะเครื่องมันเหลือเครื่องมันตรงไหนบ้างอะ
ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน เครื่องมันมีอยู่บนขวาเฮ้ยเหมือนเจอกูไอ้สัตว์ เอาแล้วเอาแล้ว
เจอเหรอ
เจอ
เครื่องไหนเครื่องไหนจะเสร็จเครื่องไหน
ไม่ได้ว่ะกูล่วงไอ้เชี่ย แล้วกูเอลดีไงกูเสพเด็กเอลดี เข้าไม้ไม่น่าทันว่ะ โอ้โหเชี่ยไม่น่าทันนั่นแหละตรงเนินนั่นแหละ กูเห็นมึงกำลังวิ่งไปสองคนเลย
ไม่เหลือแล้วอ่ะ ไม่เหลือแล้วอ่ะ
มันกระทืบแรงมากเลยเหรอวะไอ้เหี้ยแม่ง
เมื่อกี้มันเหมือนใช้เฟืองแดง10 ทีอะไอเจ
มันอาจจะมีเข้าตู้แล้วเติมของหรือเปล่า
มันเติมเฟืองแดงไม่ได้นะ
เฮ้ยมันไปมันอ้อมจากหลังบ้านไป
มันเติมเฟืองแดงไม่ได้นะเว้ยไอเจ
ไม่กูบอกมึงอยู่ว่ามันเอาไอ้ perk นี่มาของรีเบคก้า เฮ้ยมึงดูมันปั่นคนเดียวดิเบนซ์ครึ่งหลอดแล้วเครื่องนั้นน่ะ
ก็กูบอกแล้ว
เฮ้ยหรือว่าใช่วะกูไม่รู้อ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ไอ้ perk รีเบคก้ายังไงมันก็ต้องไอ้นี่ก่อนไอ้เจ perk รีเบคก้ามันต้องเป็น1 2 3 4 5 6นะมันถึงใจนี่ถูกป่ะ
เออ กูฉีกไปฝั่งนู้นนะไปฮิวก่อน แต่เมื่อกี้กูเผลอแป๊บเดียวมันไปปั่นเครื่องนั้นครึ่งเครื่องแล้วอ่ะ 50% แล้วอ่ะ
ก็กูบอกแล้วก็กูบอกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมาฮิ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 วหน่อยมาฮิวหน่อยกูอยากรู้ว่า
มึงไปฮิวบูนดิมึงไปฮิวบูนเลยกูจะซ้ำเครื่องเพื่อน
ไม่ไอเฟิงหมินกำลังฮิวกูอยู่กูอยากรู้มันฮิวไวจริงป่ะ ปกติป่ะ มันฮิวมันก็ดูปกติ
ต้องปั่นเครื่องต้องปั่นเครื่องนี้กับเครื่องขวาบนเว้ย
ต้องให้ โอเคเดี๋ยวกูไปปั่นเครื่องขวาบน
เออ
อันติมันหมดยังวะเบน กูมาขวาบน
ปั่นได้ขวาบนอ่ะกลับไปอยู่ซ้ายตอนนี้อยู่ซ้ายมึงไปปั่นขวาบนนะเนียนไปเนียนไป เดี๋ยวกูบอกให้
กูไม่เนียนอ่ะกูวิ่งมาแล้วอ่ะ
เออ มันกำลังเดินไป
กูกำลังปั่นนะ
กำลังเดินไปกำลังเดินไปกำลังเดินไปแล้วกำลังเดินไปแล้ว ดูให้หน่อยมากลับปะ
เฮ้ยมาเฟิงหมิน
ถ้ากลับมาบอกนะเจกลับมาฝั่งเนี้ย
ยังอยู่ตรงนี้ ทำอะไรอ่ะ ไล่เฟิงหมินไปตรงแทงน้ำไอ้เบนซ์
เออ
เอาแล้วไอ้สัตว์
กลับใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่เห็นเดี๋ยวกูดูให้ กลับมา
เฮ้ยนกบินไอ้เหี้ย
เราเนียนจน ulti มันหมดก่อน งั้นเราเนียนจน ulti แม่งหมดเลยแล้วกัน
กูไม่รู้กูจะเนียนได้ปะนะ
เออ
อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
กูเนียนอยู่เหมือนกันกูเนียน
ไปฝั่งขวาแล้ว
โอเค กูเนียนอยู่อ่ะ มันกระทืบเครื่องฝั่งขวา
เออ
ไป บ้านใหญ่ละ ต้องรอจนอันติมันหมดอ่ะ
ใช่
ชื่อรีเบค โอเคครับน้องๆดูหลอดนะต้องสังเกตหลอดดีๆนะรีเบคก้าแตะเครื่องละ
เฟิงหมินในสัตว์
ยังไม่แตะ เออเฟิงหมินไอสัตว์รีเบคก้ากูหลอนละ
ต้องรออันติมันหมดอะ
มันเจอผมป่าวะเมื่อกี้ มันเจอเฟิงหมินว่ะเบนซ์ มึงปั่นได้นะมึงปั่นได้นะ
โอเค เพื่อนจะล้มป่ะ
ยังแต่อันติมันยังมีอ่ะ เชี่ยกูไม่รู้มันจะล้มหรือเปล่าวะแม่งมันวัดเชิงกันที่ช็อตเดียวอ่ะ
หมดแล้วหมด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 
สวย
กลับปะ
เชิงปะเนี่ย ไปเบนซ์มันไปฝั่งมึงละ
โอเค
ไปฝั่งมึงกูกำลังปั่นกับรีเบคก้ากูจะดูว่ามันปั่นไวจริงไหม
อยู่กับกู ทืบเครื่อง
เอาละ ปั๊บเด้งมาแล้วถึงทีเมื่อกี้ บับมาแล้วหนึ่งดอก บับอีกไหมบับอีกไหมตอนนี้ยังปกติอยู่นะครับ มันจะตรง skill check นี่แหละ
กลับไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเจฝั่งนู้น
แล้วกูฉีกค่ะไอ้เบนซ์
กูปั่นเครื่องนี้
มากระทืบเครื่องฝั่งนี้กระทืบเครื่องฝั่งนี้กระทืบฝั่งนี้
เออมาถ้ามาฝั่งนี้บอกนะ
killer อกแตกตายอย่างเงี้ยกูบอกเลย ไปตรงจุกเด็กแล้วตอนนี้อยู่จุกเด็กแล้วไปแล้วเบนซ์ไปแล้ว
เออ
พลังงานสักเหรอ ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเด้งขึ้นมาอีกแล้วบับ
พลังงานศักก็ไม่ใช่พลังงานศักมันเด้งเด็กรัวๆไม่ได้อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
โอ้ยเบนซ์มึงดูเครื่องกูมึงดูเครื่องกูเบนซ์
อยู่กับกูอยู่กับกู
ดูเครื่องกู มึงสังเกตตรงหลอดขวามือตรงซ้ายมือมึงอะตรงไอคอนอะ
เออ อยู่กับกูกูดึงให้กูโดนตีทีแล้วเสร็จไหมเสร็จไหม
แป๊บนึงไวอยู่เบนซ์ปั่นไวอยู่ บับ ไม่ถึงนาทีเครื่องนึงอ่ะ
ไล่กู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 บ้านฟ้าเปิดเลยฝั่งนู้นอะ
โอเค แม่มีใช้กูด้วยมีชี้ให้กูไปเปิดประตูด้วย เครื่องแม่งเด้งแบบบับบับบับเลยอะ ไอ้เบนซ์ กำลังเปิดตรงบ้านใหญ่ตรงกลางบนเลย
เออ
50% ละมึงวิ่งมาก็99พอดีอะ ที่มันปั่นไวจริงหรือว่ามันต้องดู perk มันอะผมไม่รู้อะ ต้องดูเอา add-on อะไรมา เราก็ไม่อยากไปรีบสรุปอะมันอาจจะเป็นเทคนิคของเขาก็ได้
แล้ววะที่นี่เหี้ยอะไรวะ
เออไอ้เหี้ยเทคนิคปั่นไวไงชุด perk ของเขาอะมันอาจจะมีแบบทำลายโทเทมไฟอะไรเงี้ยแล้วปั่นไว แล้วก็ นั่นแหละ ไอ้เบ้นมึงอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านฟ้า
มึงออกได้ปะเนี่ยกูอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่งนะเว้ย ฝั่ง ไอ้ฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า ไอ้ตรงขวาบนอะไอ้ตรงขวากลางเยื้องบนอะเสร็จแล้วไอ้เบนซ์ มึงมาได้เลยเดี๋ยวไปบอกให้
ไม่กระทืบว่ะ
ขวาเยื้องบนเสร็จดักมีดักมีดัก นั่นแหละ
ระวังมันเจอมึงนะเจ
ตรงไปไอ้เชี่ยเบนซ์ เอาเบนซ์
เปิดมึงไปเปิดเอ๊ะมึงเนียนไหมมึงเนียนไว้ก็ได้มึงเนียนไว้ก็ได้มึงเนียนไว้ก็ได้กูหาจังหวะออกให้ได้เอง
ตามหลังกูไปแล้วเบนซ์
เออ
ออกได้ปะ
ได้กูน่าจะออกได้นะ
เชี่ยแล้วกูว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย killer อยู่ไหนอะ
ไอเจมึงว่ามันโปรไหมกูว่ายัง
ไอ้โป
อะไร
กูอะโปลองดูหลุมเกิดต่อหน้ากู
ใช่เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยมีคนเสกหลุมให้กู
ไอเจ
โอ้โห
มันมี perk ตรวจตาไว้กูก็เข้าใจนะมี perk ตรวจตาแต่ว่ามันเด้งคือไอ้เหี้ยสมาธิเหนือพิกัดมันต้องเด้งเยอะๆตอนท้ายๆไม่ใช่เหรอ
เนี่ย กูบอกแล้วมันมี perk ยูนิคา
ไม่ใช่ ไอ้เจไอ้เชี่ยสมาธิเหนือพิกัดมันจะเด้งเยอะตอนท้ายๆดิไอ้เชี่ยกูเห็นคือมันเด้งแบบปัง
มัน skill check มันแม่นเห็นไหมมันมีเติมของด้วยมึงดูดิ
ไม่ใช่ใช่เหรอวะทุกคนไอ้เหี้ย
มันมีเติมของเซตนี้กูก็เล่น
ไม่แต่ว่ามึง
มันปกติ
ต้องดูตอนปั่นเอาไอ้ที่มันเดินไปคือมันเดินไปเครื่องมึงอะใช่ปะแล้วมัน แล้วพอมันเดินไปเครื่องมึงปั๊บเดียวอะเครื่องกูเสร็จเลยมึงเห็นปะมันเดินกลับมาไม่ทันอะ
กูก็ไม่รู้กูก็ไม่ว่า
ไอ้เจ กูว่าไม่ใช่กูว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆ
มันเป็น step ของเขาเลยเปล่า สวัสดีครับคุณมินนี่เลิฟ วันนี้ cast ถึงกี่โมงคะวันนี้ได้ยันเช้าเลยครับคุณมินนี่เลิฟ
ทุกคนตัดคลิปมาดิเครื่องนั้นกี่วิไอ้เครื่องนั้นไม่ถึง30วิได้มั้ง
ไม่ถ้ามึงอยากดูมันปั่นอ่ะมึงมาดูไลฟ์กูก็ได้ ตามมาเก็บกูปั่นกับมันตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ แต่กูก็ทักอยู่นะว่าทำไมเครื่องกูมันไวแปลกๆวะ
เออ กูว่าไม่ใช่นะตะกี้ ไอ้สัส